ดักข้าวไว้ข้าวข้าว ข้าวสารอาหารแห้งพริกน้ำปลา
ครับ
เนี่ยทำหลังคาให้เขาอะ
ก็ก็หลังคาทั้งหมดเลยนะ
ได้ครับ
อ่า จ้า นะเป็นกำลังใจสู้ๆ เอาเปลี่ยนดีขึ้นเลยนะข้างในด้วย
อันไหนในไหนยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแหละ
ยัง
อืมไม่เป็นไรผมดู มันมันรั่ว
สายไฟ โอ้โอ้สายไฟโอ้ไฟช็อต ว่าไงครับ อ่ะ
ทำงานไวมาก
ทำงานไวมาก
มีสูตรตัวไม่ไป
ตัว เดี๋ยวขอแป๊บเดียวมาให้อธิบาย เดี๋ยวผมไปน้ำที่ถอนนะ
ตัวแล้วรวยเลย